สวัสดีพี่น้องที่รัก เพลงนี้ชื่อเพลงอัญเชิญพระแม่ หรือเพลงแม่พระฟาติมา พี่น้องในเพลงนี้มีพูดถึง การอัญเชิญพระแม่ขึ้นสู่บัลลังก์ เป็น ราชินีของเราเป็นแม่พระของเรา เป็นสุภาพสตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา และในเพลงนี้ก็มีพูดถึง ลูกประคำ ที่แม่พระ ชวนให้เราสวด เพื่อ ช่วยกันร่วมกันอ้อนวอนขอพระเป็นเจ้าสำหรับ เรามนุษย์สำหรับโลกของเรา ให้เราช่วยกันสวดภาวนาเพื่อ ความสงบร่มเย็นในโลกของเราให้เรามนุษย์ รักใคร่ปรองดองสามัคคี เป็นพี่น้องกัน เหมือนเช่นที่เรา เป็นพี่น้องกันนับแต่เรา ได้รับการสร้างมาจากพระเป็นเจ้า ให้เราอ้อนวอนขอแม่พระได้โปรดภาวนาวิงวอนเพื่อพวกเรา มนุษย์ทุกคน อัญเชิญพระแม่สู่บัลลังก์ ท่ามกลางหัวใจซื่อสัตย์ธรรม มารีคือความหวังชื่นช่ำเพราะนำเรารอดพ้นเคืองคุณ โอพระมารดาแห่งฟาติมา โปรดการุณาให้ลูกพ้นภัย โปรดคุณธรรมประจำจิตใจ นำคนทั่วไปให้รอดเถิน พระทัยบริสุทธิ์เรื่องรอ เชิญครองเนื้อชาวเราสืบไป ลูกขอพระนมก่อนน้อมไหว้ การงานทั้งหลายลูกเธอทู โอพระมารดาแห่งฟาติมา โปรดการุณาให้ลูกพ้นภัย โปรดคุณธรรมประจำจิตใจ นำคนทั่วไปให้รอดเถิน ครั้งนั้นพระแม่เปล่งวาจา สุริยาพลันหมุนเวียนเปลี่ยนไป ลาวกลีบกุหลาบงามน้อยใหญ่ โปรยปลายเหมือนมีความปรีเปร โอพระมารดาแห่งฟาติมา โปรดการุณาให้ลูกพ้นภัย โปรดคุณธรรมประจำจิตใจ นำคนทั่วไปให้รอดเถิน แม่เคยประทานลูกประคำงามลำสีขาวทองผ่องตา พระคำคือคำมั่นสัญญา คุ้มครองทั่วลาประชาชน โอพระมารดาแห่งฟาติมา โปรดการุณาให้ลูกพ้นภัย โปรดคุณธรรมประจำจิตใจ นำคนทั่วไปให้รอดเถิน ดวงใจพระแม่เปี่ยมความทุกข์โปรดลูกให้ทุกพ้น มนทิน ดลใจให้ลูกไกลราคิน ชีพสิ้นให้ลูกพบพระองค์ โอพระมารดาแห่งฟาติมา โปรดการุณาให้ลูกพ้นภัย โปรดคุณธรรมประจำจิตใจ นำคนทั่วไปให้รอดเธอ ขอแม่พระได้โปรด ภาวนาอ้อนวอนช่วยคุ้มครอง พวกลูกชาวโลกทั้งหลายด้วยเถิด